จังหวัดเชียงใหม่พลตำรวจโทกฤตาพล ยี่สาครผู้บัญชาการชภห้ามอบหมาย ให้พลตำรวจตรีวีรชนบุญทวีรองผู้บัญชาการชภห้าพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเสกสรรขันคำนันตะผู้กำกับสภเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ พันตำรวจเอกมนัสชัยอินเถืออ่อนผู้กำกับสภภูพิงคราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่พันตำรวจเอกหญิงสุธิดาสมิทธิไกรผู้กำกับฟสองบกอกพห้าพันตำรวจเอกหญิงบุษยมาศเชื้อชมพูผู้กำกับฟฟ้าออ่างบกสสพห้าและผสนพนเรนโชติรสนิรมิตผอรบมหาราชนเคียงงอใหม่เดินทางไปเยี่ยมนายดาบตำรวจศักดิ์ชัยเตอเกพบหมู่สสสภเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่เข้าจับกุมคนร้ายคดี ยาเสพติดณโรงพยาบาลมหาราชนครใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ข้อมูลข่าวทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมข่าวนิวยี่สิบสี่ศูนย์ข่าวภาคเหนือทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์รายงานเสียงบรรยายนิวัฒน์ไทยแลนด์เมดิกเซนเตอร์ ลิมิต